กระแสนี้ยังไม่จบนะครับ Elon Musk ยังมีการทวิตและสร้างกระแสกันต่อไปนะครับและคิดว่าเหรียญ Dogecoin น่าจะมีการพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ซึ่ง Elon Musk ทำอะไรนะครับและทำให้ราคาพุ่งได้อย่างไรเราต้องไปรับชมหลังคลิปนี้ นี้เรามาติดตามข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญ Dogecoin เช่นเคยนะครับและก็ Dogecoin นะครับก็ยินดีด้วยนะครับวันนี้เนี่ยราคาของ Dogecoin เพิ่มขึ้นหรือทะลุไปถึง ศูนย์จุดห้าสี่ ดอลลาร์อย่างรุนแรงนะครับซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ยากนะครับแต่ว่าในเมื่อ Elon Musk นะครับและ Coin นะครับอยู่ในกระแสนะครับของ Elon Musk Elon Musk ก็ไม่หยุดที่จะทำให้ Dogecoin ราคาไปถึง to the moon นะครับฉะนั้นวันนี้นะครับเรามาติดตามข่าวสาร Dogecoin กันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับที่ราคาพุ่งขึ้นไปขนาดนี้นะครับในตัวข่าวเนี่ยเขาบอกอย่างหนึ่งนะครับว่า Dogecoin นะครับก็ราคาพุ่งรุนแรงไปไม่กี่นาทีเลยนะครับหลังจากที่บุกผู้ก่อตั้งนะครับอย่าง Tesla และนาย Elon Musk ได้ออกมาประกาศและทำโพลสำรวจนะครับบน Twitter นั่นเองนะครับว่า Tesla ควรจะชำระเงินเป็น Dogecoin หรือไม่นะครับก็เราจะมีรูปนะครับก็ทำโพลให้ดูเลยนะครับหลังจากที่ได้รับการทวิตนะครับก็ข่าวเริ่มแพร่ออกไปนะครับดูเหมือนว่าราคาของ Dogecoin ก็จะตอบสนองนะครับและพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงที่ ศูนย์จุดห้าสี่ ดอลลาร์ในทันทีนะครับอย่างไรก็ตามดูเหมือนการพุ่งของราคานั้นไม่รุนแรงเท่ากับครั้งที่ผ่านมาและหลายครั้งเริ่มกังวลว่าเวทมนต์การปัดราคา Dogecoin ของนาย Elon Musk นะครับจะไม่สามารถที่จะสร้างกระแสได้ตลอดนะครับทุกตลอดทุกครั้งนะครับอย่างที่ Elon Musk ได้เคยทำมาผ่านเดือนเมษายนนะครับแต่ว่าเราก็ยังดูกันต่อไปนะครับว่า Tesla จะมีการชำระเงินที่เป็น Dogecoin จริงหรือไม่นะครับในขณะนะครับที่เขียนรายที่ผมได้กล่าวรายงานอยู่นะครับที่โพสต์ดังกล่าวก็มีการตอบแบบสอบถามไปเกือบ ห้าแสน รายเลยทีเดียวนะครับและให้ความคิดเห็นโหวตนะครับด้วยกันทั้งหมด เจ็ดสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ว่าควรจะมีการจ่ายเงินนะครับเป็นเงินสกุล Dogecoin บนแพลตฟอร์มนะครับหรือเว็บไซต์ของบริษัท Tesla และบริษัท Tesla น่าจะมีการรับ Dogecoin มาพิจารณาในการชำระเงินนะครับในการชำระสินค้าซึ่งอันนี้นะครับข้อมูลนี้เป็นไปได้มากและถ้าเกิดมีการชำระจริงผมเชื่อว่า Dogecoin นะครับราคาจะขึ้นถึง หนึ่ง ดอลลาร์ครับหรือ สามสิบ บาทบ้านเราเพียงแต่ไม่กี่ชั่วโมง ตั้งกำไรให้ดี ตั้งเป้าให้ดี ถ้าเกิดคุณเชื่อมันนะครับ ว่าราคามันจะไปถึง หนึ่ง ดอลลาร์ คุณอาจจะ เป็นเหมือนแม็กมาฮันนะครับ หรือว่า ผู้จัดการของ Goldman Sachs ก็เป็นไปได้ ดังนั้น เราต้องดูให้ดีนะครับ ถ้าเกิดคุณยอมรับความเสี่ยงตรงนี้ได้ คุณอาจจะเป็นเหมือนผู้จัดการ Goldman Sachs ที่รวย นะครับ ได้เงินเป็นหลักหลายล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับ จาก Dogecoin ซึ่ง อันนี้คุณต้องทำใจนะครับ เพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง และ ผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษามันก่อนที่จะลงทุน ฉะนั้น Dogecoin เป็นส่วนหนึ่งในการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ ฉะนั้นควรศึกษาให้ดีนะครับ และก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ ฝากนะครับที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เรามี Line นะครับ กลุ่มนะครับ เป็นชุมชนคริปโตนะครับ สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ใครที่มีความรู้หน่อยนะครับ แล้วก็ เล่นเหรียญอะไรนะครับ ที่แปลกๆหน่อยนะครับ ก็มีประสบการณ์การเทรดคริปโตมาพอสมควรแล้วนะครับ ก็เข้ามาได้ เพราะว่ามีหน้าใหม่นะครับ ที่เข้ามาในกลุ่มแล้วก็ถามตลอดนะครับ ว่าจะเล่นยังไงทำยังไงนะครับ ก็เข้ามาแนะนำกันได้นะครับ เข้ามาแนะนำพี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้นะครับ ช่วงนี้มันโควิดด้วยนะครับ ทุกคนอยากที่จะ เทรดในสินทรัพย์นี้นะครับ เพราะว่ามันได้เงินเร็วนะครับ แต่การได้เงินเร็วมันต้องมีความรู้นะครับ ถ้าไม่มีความรู้จะ เก็งกำไรยากนะครับ และคุณอาจจะหมดตัวกับ คริปโตเคอเรนซีเลยก็ได้ สำหรับวันนี้นะครับ เรามี สาม ช่องทางคือ Blockdit Facebook และ YouTube นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ